ตลอดปีที่ผ่านมา FAMELINE มุ่งมั่นสร้างวัฒนธรรมที่แข็งแรง ผ่านค่านิยม TIPES ที่เป็นเหมือน DNA ของเรา และวันนี้เรากำลังจะประกาศ 5 ตัวแทนของแบรนด์ในปี 2026 จากพนักงานกว่า 300 คน เราเริ่มต้นด้วยการเปิดให้ทุกคนเสนอชื่อผู้ที่สะท้อน TIPES และผ่านความเห็นจากผู้บริหารระดับสูง จนเหลือเพียง 10 คนสุดท้าย ก่อนจะผ่านรอบสัมภาษณ์ที่เข้มข้น เพื่อหาผู้ที่เหมาะสมที่สุดในแต่ละด้าน และผู้ได้รับเลือกเป็น FAMELINE TIPES Ambassador ในแต่ละด้านได้แก่ ด้าน Trust ผู้ที่เป็นต้นแบบของความรับผิดชอบและความน่าเชื่อถือ คือ คุณธนิต สุขภูตานันท์
ความไว้ใจไม่ได้มาจากคำพูด แต่มาจากการลงมือทำที่สม่ำเสมอ
ด้าน Innovation ผู้ที่โดดเด่นด้านความคิดสร้างสรรค์ และการพัฒนาวิธีทำงานคือ คุณวสันต์ สาธิปจันทร์
Innovation เกิดขึ้นได้กับทุกคนครับ เพียงเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ขอบคุณครับ
ด้าน Passion ผู้ที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่น ตั้งใจ และไม่ยอมแพ้คือ คุณวัชระ หลอมกัน
เปลี่ยนปัญหาให้เป็นความท้าทายด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจจากไฟพลังหนุ่ม
ด้าน Expertise ผู้ที่เป็นต้นแบบของการเรียนรู้ต่อเนื่อง และความเชี่ยวชาญในงานคือ คุณอัธวิทย์ พนมเขต
ครับ จงอย่าหยุดที่จะเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเอง จนกว่าจะถึงเป้าหมายของเรานะครับ
ด้าน Sustainable ผู้ที่ทำงานด้วยความรับผิดชอบต่อทรัพยากร และเป็นแบบอย่างของความยั่งยืนคือ คุณพนิตา เรือนดีสิริ
ความยั่งยืนไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องช่วยกัน เพื่อขับเคลื่อนองค์กรสู่เป้าหมายที่วางไว้ค่ะ
พวกเขาคือ 5 คนที่สะท้อนตัวตนของ FAMELINE ในแบบที่แตกต่าง แต่มีหัวใจเดียวกัน FAMELINE ขอแสดงความยินดีกับ TIPES Ambassador ทุกท่าน และขอบคุณพนักงานทุกคนที่ร่วมสร้างค่านิยมหลักของ FAMELINE ไปด้วยกัน